รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับแบบลำโพงในตัวนะครับเป็นยี่ห้อ AIWA นะครับตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ โมเดล RM-P3 นะครับ <coughs> มีหูหิ้วแบบพับเก็บได้นะพับขึ้นพับลงได้ อันนี้ผมจะ test โดยการใช้ถ่านนะฮะถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ถ่าน 2A 4 ก้อน มีช่องเสียบไฟนะเป็นไฟ DC นะไม่ได้ลองให้นะน่าจะใช้ได้ปกตินะครับ DC 6 โวลต์หูฟังเสียบปกตินะครับ ทดสอบระบบ วิทยุนะฮะตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือเสียงมันสุดไม่ได้เนี่ยมันจะดังเบาๆนิดเดียว ซึ่งไม่มีผลอะไรนะครับ วิทยุก็อยู่ตรงกลางจะเป็น AM นะครับ อันนี้ AM จูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้ หน้าปัดอยู่ตรงนี้นะครับ ขวาสุดจะเป็น FM นะฮะ เลยจาก 88 123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
พุทธสาวกที่ได้บวชกับพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตามนั้น
เดี๋ยวผมลองอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
สองชั่วอายุคนหนึ่ง
กด play บวก record นะฮะ สายพานใหม่นะขอซ้ายกอขวาได้ปกติเลยนะครับ
แต่ก็อายุคนสมัยนั้นมันยาวกว่าเรา
นะฮะ
พระพุทธเจ้าวิปัสสี
เสาวิทยุตรงรุ่นนะตรงนี้นะครับ
คนสมัยนั้นมีอายุยืนยาวถึง 80,000 ปี จึงแก่จึงเข้ามาตรฐาน ตาย500 ปีเป็นประจำเดือนพอจะมีผัวได้ แม่ใหญ่ทั้งหลายเหล่านี้ยังบ่ทันได้เป็นประจำเดือนจักคนก็ไม่เกิดอยู่ข้างนึง
เดี๋ยวทดสอบเสียบหูฟัง หูฟังเสียงปกตินะครับเสียงออก2หูนะครับเสียงออก2หูเหมือนสตูดิโอนะครับ
คนในสมัยนั้น เวชคูหด 60,000 ปี
เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับจะเป็นเทปนะครับกอขวาขอซ้ายขวาได้ทุกระบบเลยนะครับ
ได้เป็นประจำเดือนจักคนก็ไม่เกิดอยู่ข้างนึง
อันนี้ที่อัดจากวิทยุ นะครับ
พระพุทธเจ้าสิกขี
เครื่องนี้เสียงไม่ได้ดังมากมั้งเพราะว่าลำโพงมันตัวเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
70,000ปี คนในสมัยนั้น
กอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เสียงมันออกเบาซึ่งมีผลนะสำหรับการลดเสียงนี้ลดสุดไม่ได้นะมันมีเสียงออกเบานิดนึงนะ ส่วนระบบเสียงที่อื่นปกตินะฮะแต่เสียงลำโพงก็ออกประมาณนี้แต่เสียงหูฟังก็เสียงดังปกตินะครับ เสียงหูฟังเสียงออกปกติเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ
瞳閉じれば夕焼け。
เดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยนิดนึงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับโอเคครับจบการรีวิวขอบคุณครับ